อ่าครับผมก็ทำการพันนะครับ พันไปกี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ย สองรอบแล้ว นะครับ สามก็พันให้มันชิดๆหน่อยครับ สาม สี่ ห้า สูงเก้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ เกือบไม่พอสิบนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็พันตัวนี้อ้อมมาทางนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ อ่าไม่รู้รู้มันจะได้สัญญาณเราเป็นยังไงก็พันเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้ก็ตัด ตัดแยกออกเป็นสองชุดนะครับ ก็พันทีเดียวสองชุดนะครับตัดแยกออกมาได้นะครับ ก็จะได้พันทีเดียวนะครับ แล้วก็ไขว้เฟสเอานะครับถ้าเกิดว่าเรา อ่าใช้ตรงๆเลยมันก็เฟสมันก็จะทับกันนะครับเฟสก็จะเป็นเฟสเดียวกันนะครับเราต้องต่างเฟสกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ โอเคเดี๋ยวพันอีกตัวนะครับ แล้วเรามาลองกันนะครับ อ่าคลิปนี้ในคลิปอาจจะไม่มีการพันอีกตัวให้ดูนะครับเดี๋ยวจะรอมาดูรอรูปสัญญาณ ไปเลยนะครับผม อ่าครับผมทำการนะครับ พันเสร็จครับก็ขูดลวดแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ จากนั้นก็เอาขด primary ใส่ก่อนครับ primary น่าจะเป็นขดนี้ครับขยับไม่ได้เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับตำแหน่งที่เราปัดกรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใส่ข้างบนครับเราหาขั้วมันก่อนครับ คู่ไหนเป็นคู่ไหนนะครับ อ่า เอาไฟมาใส่ ไฟครับเพิ่มใส่ไฟเข้าไปนะครับ ต่อกล้าวสโคปนะครับป๊บจับนะครับ จับตรงนี้ไม่ได้ต้องมาจับคู่มันนี่ครับ ไม่รู้คู่มันเส้นไหนนะครับ หาครับ เนื้อขูดตะกั่วไอ้ขูดทองแดงไม่ค่อยดีนะครับ อย่าถามหาพรสวรรค์นะครับผมต้องใช้พรแสวงนะครับเพราะว่าเรา เกิดมา ไม่ได้มีความรู้กันทุกคนนะครับ ก็สรรหาเพิ่มมาทั้งนั้นแหละครับ จับน่าจะจับผิดตัวนะครับ มาแล้วครับ ไปดูรถสัญญาณดีกว่าครับว่าสวยไหมครับ นี่ครับ ปึ๊บโทษนะครับ นี่อาจจะมีหัวชูดขึ้นมาหน่อยครับเพราะตัวนี้ยังไม่มีโหลดนะครับ เนี่ย ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวจับอีกชุดหนึ่งครับผม นี่มันคนละชุดกันครับ นี่ เดี๋ยวจะลองใส่โหลดดูครับเดี๋ยวผม mark แป๊บหนึ่งครับให้มันเป็นคู่คู่กันครับ จะ mark สีน้ำเงิน mark ไว้ครับ mark ไว้แล้วครับ จับคู่ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้จะจับอีกตัวนึครับ scope ผมมีสอง channel นะครับ scope มันไม่ค่อยดีแล้วครับผมอาจจะแรงดันไม่เท่ากันนะครับนี่อีก channel นะครับ นั่นครับสายมันไม่ค่อยดีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับจะต้องต่างต่างเฟสกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ งั้นก็ขยับมาทางนี้นะครับ วัดเข้าไป ไม่แน่นด้วย แล้วก็ต้องเลื่อนนะครับ จะได้มีสองอันนะครับ อืมครับ ต่างเฟสก่อนร้อยแปดสิบองศานะครับ ทำไมมัน ชูดขึ้นมาขี้เหร่อย่าง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราใส่โหลดมันก็จะหายไปตรงชุดๆนี่ครับ ช่วงเวลา ดูสัญญาณตัวนี้นี่ครับ มันลาดชันเกิดจาก scope เองนะมีปัญหานะครับ มันเก่าเลยนะครับ ธรรมดาครับ ตามวัยมันครับผม เนี่ย ตอนนี้ตั้งไว้ที่สองโวลต์นะครับ สองโวลต์ก็หนึ่งช่องนะครับ ป๊บคูณสิบนะครับ สองโวลต์ก็ประมาณ สองโวลต์สองจุดไม่รู้กี่โวลต์นะครับ ดูเอาแล้วกันครับ ช่องตีสักช่องหนึ่งครับ ประมาณยี่สิบ เปล่า ไม่ใช่ดิ หนึ่งต่อหนึ่ง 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 สองโวลต์ป๊บคูณสิบก็ยี่สิบโวลต์นี่หรือมันป๊บมันมั่วครับ สองหนึ่งหนึ่งช่องสองช่องคูณกับสิบ ป๊บคูณสิบก็เป็นยี่สิบมันไม่เป็นสิบสองล่ะงง นะครับ ก็ดูเอาครับ ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวดูที่ input มันครับ ตรง ตรงด้านขาเข้าครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับตรง input นะครับ อันบนครับ ตัวนี้คือ input นะครับ input ก็คือตรงด้านของ อ่า ขาเข้าของหม้อแปลง primary นะครับผม ชุด input ของมันนะครับ เออ แล้วทำไมมัน โวลต์มันเพิ่มขึ้น งงเหมือนกัน อ๋อ ถูกต้องนะครับ เพราะว่า มันจะวัด ถ้าวัดตรงนี้นะครับ วัดตรง input นะครับ ผมวัดแค่ข้างเดียวนะครับ ซีกเดียวนะครับ ก็คือ วัดตรงจุด อ่า center ของวงจร totem pole นะครับ วัดมันก็จะได้ครึ่งหนึ่งครับ ทีนี้นะครับ พอวัดอีกข้างหนึ่งครับ มันก็ต้องได้อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมารวมกัน มันก็จะประมาณนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ถูกแล้วนะครับ นี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาจัดวงจรนะครับ มันก็จะกลายประมาณสิบสองโวลต์แล้วครับ แต่เราต้องจัดวงจรใหม่ให้มัน on เอาเฉพาะซีกซีก high นะครับ ซีกที่มัน on นะครับ ผมอาจจะอธิบายสับสนไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าก็ขออภัยนะผมถ้าเกิดไม่เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรูปสัญญาณมันน่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรา ลองเอา C นะครับ มา โหลดมันดูว่าจะเป็นยังไง ก็ผมจะใช้ C ขนาด สิบ นาโนนะครับ มาโหลดวงจรดูว่านะครับ มันจะจ่ายกระแสได้หรือเปล่านะครับ คือทดแทน ทดแทนเป็นแบบวงจรที่มี MOSFET ต่ออยู่นะครับ ก็คือเราลอง เอา C มันต่อคร่อมเลยครับ เพื่อทำการดูว่ากระแสมันสามารถที่จะจ่ายได้ไหมนะครับ อ๋อขออภัยนะครับ แรงดันที่ผมเลี้ยงเมื่อกี้ มัน สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมลืมดูนะครับ เดี๋ยวผมปรับลงมาให้เหลือสิบสองก่อนนะเมื่อกี้มันสิบสี่อยู่นะครับ เนี่ยแรงดันตัวนี้ครับสิบห้าโน่นครับปรับลงมาครับ สามารถปรับได้ครับ อ่า ไอซีตัวนี้ทำงานสิบสองโวลต์มันก็ยังทำงานอยู่นะครับผม ก็ต้องไปดูในสเปคครับ under voltage เท่าไหร่นะครับ แรงดันสูงสุดมันอ่า maximum นะครับแรงดันไฟเลี้ยง วี ซี เนี่ย maximum ได้ที่ยี่สิบโวลต์นะครับ ผมเอา วี ซี ซี กับ วี ซี มัน ไฟเลี้ยงเนี่ยมาต่อรวมกันนะครับมันก็เลย อ่าสูงสุดของมันแค่ยี่สิบโวลต์นะครับ ก็คือไฟขา collector output มันนะครับ โอเคปิดก่อนนะครับ วงจรขับหม้อแปลงผมใช้วงจรทั่วๆไปครับวงจรอ่า totem pole นะครับจะใช้ thyristor พี เอ็น พี กับ เอ็น พี เอ็น ขับนะครับจัดรูปแบบเป็นวงจร full bridge นะครับ ขับ ก็เหมือนวงจรขับ power supply ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าตัวนี้มันขนาดมันเล็กลงนะครับ เพื่อมาเป็นวงจรขับ gate drive นะครับแบบ transformer นะครับ ถามว่าได้ตรงๆได้ไหมได้ได้ครับแต่ว่ามันต้อง อ่าไฟเลี้ยงของเจ้า ไอ ซี ตัวเนี้ย ก็ต้องแบ่งแบ่งชุดนะครับ transformer ในการป้อนกลับแรงดันเนี่ยบางทีผมจะมีวงจรป้อนกลับด้วยครับ อาจจะต้องใช้ opto เข้ามาร่วมครับแต่ผมไม่อยากใช้ opto ครับ ผมก็เลยใช้หม้อแปลงตัวนี้เป็น transformer มาเป็นขับ gate drive แยกกาวไปเลยครับอิสระไปเลยนะครับ อ่ามาดูรูปสัญญาณนะครับถ้ามี C แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อุ้ยขออภัยครับ หัวมันก็จะหายลงนะครับนี่ก็จะยุบลงนะครับ นี่คือข้างเดียวนะผมจะลองใส่สองข้างดูครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตัดไปแป๊บนึงครับอ่านี่ครับต่อเข้าไปแล้วครับ อ่า มันต่างเฟสกันที่ร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับรูปสัญญาณก็โอเคอยู่นะครับผมยังอยู่ใน หน้าตาที่ยังสวยงามอยู่นะครับผมในการใช้งานก็เอาไปขับได้นะครับ ค่านะครับ ก็คือนะครับค่า ซี ไอ เอส เอส หรือ C ค่าที่แฝงอยู่ในตัว MOSFET นะครับผมให้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสิบ นาโนนะครับนาโนฟาราดนะครับจำลองไว้นะครับ สิบนาโนถ้าเกิดมาเป็น MOSFET อ่าเบอร์ ถ้าเราสมมติว่าผมไปขับอ่า ไอ อาร์ เอฟ ไอ อาร์ เอฟ สามสอง ศูนย์ห้านะครับสามสองศูนย์ห้าจะมีค่าประมาณสักอ่า สี่นาโนนะครับสี่นาโนฟาราดนะครับสี่นาโนนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่สิบก็ประมาณได้สองตัวนะครับขนาดได้สองตัวนะครับถ้าเกิดไว้ขับตัวเดียวก็สบายได้เลยนะครับผมกระแสตัวนี้ขับได้แน่นอนครับ ก็ ถ้ามันไม่ได้มันจะเป็นรูปสัญญาณมันจะเสียนะครับหรือว่าเจ้าตัว ไทเตอร์นะครับไทเตอร์ขับหม้อแปลงตัวนี้จะมีความร้อนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไม่มีอุณหภูมิความร้อนขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมจัดเป็นรูปแบบ full bridge นะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยนับเอาหนึ่งสองสามสี่นะครับ ข้างละสี่ตัวครับ ก็เป็นแปดตัวนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้เบิกเบอร์บอกอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ไปหาดูครับ ไอ ซี พวกทำ switching นี้มีเยอะแยะครับ เอส จี สามห้าสองห้า ที แอล สี่เก้าสี่ พวกนี้ครับ ก็สามารถที่จะไปทำได้นะครับ ส่วนแกน ferrite เนี่ยเราก็ไปหาซื้อใน Lazada มันก็มีขายนะครับผม หรือว่าจะไปเดินตามบ้านหม้อก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบ ลงไปให้เรียบร้อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ครับผมทำการยึดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปเนี่ย นี่ครับ ไม่รู้สวยหรือเปล่าครับ ก็จับสัญญาณนะครับ รูปเอาพุตนะครับคุยหลุดไปเส้นหนึ่งนะอ่านี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้งานยังไง แล้วก็ไปจัดรูปสัญญาณ output อีกทีนะครับ ว่าจะ in phase หรือจะ invert หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปแก้ไขได้ตัวนี้ครับ แต่ว่าไม่มีผลกับสัญญาณเท่าไหร่แล้วครับ full bridge มันก็ได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว อาจจะเดี๋ยวไปหาปริ้นนะครับ ที่มันทำงานวงจร full bridge นะครับ ผมเคยทำไว้นานแล้วครับตัวนึงครับ แต่ว่าวงจรมันจะใหญ่ๆนะ วงจร gate drive นะครับ เป็นเป็นวงจรสร้างสัญญาณเองนะครับ ก็คือทำ ไอ ซี นะครับอ่า ไอ ซี op amp นะครับ แล้วมาผสมสัญญาณสามเหลี่ยมเองนะครับทำ comparator เองนะครับ feedback เองอะไรเองนะครับ ก็คือสร้างสัญญาณขึ้นมาเองนะครับ ก็คือเหมือนเราสร้าง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ขึ้นมาเองครับ อันนี้คือมันเป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม สำเร็จรูปนะครับ แต่อันนั้นผมรู้สึกว่าวงจรนี้ใหญ่มากแล้วประมาณเกือบหน้ากระดาษ เอ สี่ ไหมมันจำไม่ได้นะครับมันนานแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปค้นหาหลังบ้านก่อนครับ เดี๋ยวไปตามหาแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้ก็น่าจะติดเที่ยงหรือเปล่าครับ อาจจะทานข้าวก่อนครับ เดี๋ยวมาต่อให้นะครับผมก่อนจะไปทานข้าว หรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ลองนะครับว่าสัญญาณ output ดูอีกทีนะว่าความถี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบสอง เค นะครับ จากนั้นก็จะเช็ค duty cycle นะครับ ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ว่ามันเปิดกี่เปอร์เซ็นต์ ว่า dead time เราอาจจะตั้งพอหรือเปล่านะครับเซตเดี๋ยวตัวนี้มันสามารถที่จะเซตได้นะครับแอมเซตยังไงเนาะอ่าเซตตรงนี้นะครับ โอ้ห้าสิบห้าสิบเลยเหรอครับ โอ้เน้นน้อยมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปเซต สี่สิบเก้าจุดแปด โน่นครับ ความมันไม่มี dead time เลยนะครับผมเงี้ย โอ้มัน dead time ไม่มีนี่อันตรายนะครับ นี่ ground หรือเปล่าลองจด output ของมันตรงนี้ดิ นี่ครับ สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปดจุดเก้า สี่สิบ มัน dead time มันน้อยไปนะครับผมผมว่านะครับ เราเรามาหารดูว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ของความถี่เนี่ยมันกี่ nanosec นะครับนาโนใช่ใช่ nanosec ถูกต้องครับ ห้าสิบสอง เค มันต้องคำนวณประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ความถี่ยี่สิบ ยี่สิบ microsec นะครับแล้วก็เอายี่สิบ microsec มาหาร หนึ่งร้อยนะครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคำนวณในหัวไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งครับด้านน้ำยาลอกลายที่ผม จะสั่งมาคือตัวนี้เลยครับผมน้ำยากัดปิ้นนี่ครับ สั่งมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบบาทน้ำยากัดลายนะครับ พี ซี บี Now นั่นเองครับ ชื่อเขานะครับก็โฆษณาให้เขาด้วยครับเผื่อว่า มันใช้ได้ดีนะครับผมยังไม่ลองใช้นะครับคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ดีแหละครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองคำนวณดูก่อนครับ อ่านี่ครับลองคำนวณแล้วครับ สิบเก้าจุดสองนี่ สิบเก้าจุดสอง เดี๋ยวผมผิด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  ก็คือหนึ่งหารนะครับ หาร ห้าสิบสอง เค เดี๋ยวลงมาทำไม ห้าสิบสอง เค นะครับ จากนั้น คูณด้วยนะครับหนึ่งล้านนะครับ เพราะค่ามันเป็นไมโครใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น สิบเก้าจุดสอง ไมโครนะครับ จากนั้นเราก็เอา สิบเก้าจุดสอง ไมโครนะครับ microsec นะครับผม มันตั้งด้วยหารด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นี้คือค่ามันเป็น nanosec นะครับผม อ่าผมคูณด้วย หนึ่งพัน เข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น โอ้ย อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง nanosec นะครับ dead time มันน้อยมากนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง nanosec นี่น้อยมากเลยนะครับ เพราะว่า มันอาจจะทำให้นะครับ ถามว่ามันน้อยไหมมันก็ ถ้า MOSFET เราความเร็วไม่พอครับ ช่วงช่วงที่ MOSFET อ่า high side high side มัน on อยู่นะครับ ไปไหนแล้วกระดาษผม อ่า ถ้า MOSFET ตัวตัว high side เนี่ย on อยู่นะครับ แล้วมันยัง off ไม่ทันนะครับ ตัว low side จะ on ขึ้นมา มันจะมาชนกันกลางอากาศนะครับ เราก็ต้องเผื่อนะครับ เวลาตัวนี้ให้มันออกไปอีกนะครับ ก็คือช่วงเวลาไหนช่วงเวลาแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือช่วงนี้ตัว high นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ ตัวล่างมันก็จะ on มานะครับ ทีนี้ dead time ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็ dead time นะก็คือที่เดียวกันแหละครับ ทีนี้มันตั้งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองมาเมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว nanosec นะครับ ซึ่งนะครับ มันต้องถูกแบ่ง ไม่ต้องแบ่งถูกถูกถูกแล้วครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยถูกแล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมันเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง nanosec นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราวัดได้ประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าแล้วก็ตีสักสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะอีกอีกห้าอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งจะครบห้าสิบใช่ไหมครับ เราต้องเผื่อออกไปครับ ให้มันสักสี่สิบอ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วครับ ลองดูว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเท่าไหร่นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องหารจาก อ่าลบออกไปอีก สี่สิบห้าคูณสองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่เก้าสิบนะครับให้มัน dead time ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองฝั่งฝั่งละห้านะครับ อ่าแล้วก็เอาตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ เอาเอาพันออกไปก่อนดีกว่านะครับ เรามาคูณกับห้านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คูณกับห้านะครับ ก็ยังถือว่าน้อยนะครับผมยังไม่ถึงถึงนาโนเลยครับ หนึ่งไมโครอ่าใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งไมโครนะครับเก้าร้อยห้าสิบ nanosec นะครับ ก็ถือว่าก็ยังโอเคถือว่าได้อยู่นะครับผมก็ถ้าอยากขยับก็ขยับ ค่า dead time ในการตั้งนะครับมันสามารถตั้งน่าจะตั้งที่ขา gate ก็ได้ครับตั้งที่ขา gate ตัวนี้ครับสามารถที่จะตั้งให้มัน on ช้า on เร็วก็สามารถตั้งที่ตัวนี้ได้หรือว่าจะตั้งที่ circuit ของเจ้า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ครับจะมีขาตั้งขา dead time นะครับ ถ้าเป็น ที แอล สี่เก้าสี่ น่าจะตั้งที่ขาสี่ไหมผมจำไม่ได้นะครับส่วน เอส จี สามห้าสองห้าก็ตั้งที่ขาสิบป่ะไม่รู้นะผมจำไม่ได้จริงๆนะครับต้องไปดูใน data sheet มันนะครับ ไอตัวนี้ ตั้งที่ขาอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู circuit อีกทีนึงครับ ก็ dead time เราก็ตั้งประมาณสักสี่สิบห้า สี่สิบห้าแหละกำลังดีครับ แล้วทีนี้เราก็ไปดูนะครับเป็นการตอบสนองของมันว่า ในการ ขับกระแสแล้วนะครับ dead time ขนาดนี้เนี่ยมันเยอะไปหรือเปล่านะครับ ดูทูสัญญาณ output นะครับว่ากระแสเวลามันดึงรูปสัญญาณมันเสียไหมมันมี ไหลมีขอบมีบ่าเยอะไหมครับเวลาดึงกระแสมันจะเห็นเลยครับว่ารูปร่างกระแสเนี่ยเวลาดึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนั้นผมอาจจะไม่ลงลึกลงไปนะครับอาจจะให้ทำให้ดูว่า ทำยังไงใช้ยังไงครับวิธีการ ใช้ยังไงพันยังไงเอาตัวไหนไปขอบอะไรนะครับ ปิดก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปหาครับ ผมจะตั้งให้มันได้สัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรแต่ว่านะ มันน่าจะเล็กกว่าอันเดิมผมนะคำว่า <laughs> โอเคนะครับเพราะ ไอ ซี ตัวเดิมเนี่ยเติมเลยครับ ไอ ซี ตั้ง ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ ที่จำได้นะครับ ดูความร้อนนี้ โอ้ ไอ ซี เกรดจีนนะครับ มีอุณหภูมินะครับ ก็เพิ่งได้ใส่ซิงค์ให้ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย มันร้อนจังเลยครับ มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าครับ ไม่รู้นะครับ อาจจะใช้ประมาณแรงดันประมาณ สิบสอง โวลต์ก็พอนะครับ เพราะว่าดูแล้วทางมันร้อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปหา เจ้า บอร์ดทดสอบมาทำการทดลองกันครับ เดี๋ยวต่อคลิปใหม่ให้นะครับผม